สวัสดีครับพบกับผม mlg หมอเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกปลาครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยคือเราเปิดได้หมวกปลาใช่ปะ ก็มีคนสงสัยว่าแบบมันติดบ่อยไหม ก็เดี๋ยววันนี้มาลองให้ดูนะครับ ก็คือเรามาดู stat มันก่อนก็คือประมาณว่าจะทำให้อาวุธเป็นอาวุธธาตุน้ำนะครับ เมื่อเราโจมตีทางกายภาพ เนี่ยผมก็นั่งตี สดๆไปเลย ก็คือตีไปเรื่อยๆเลยครับ เราจะมาลองดูกันนะ ว่ามันเหมาะกับอาชีพไหนบ้างนะครับ ว่า Knight หอกอย่างเงี้ยเหมาะหรือเปล่า ซึ่งผมก็เล่น Knight หอกใช่ปะผมก็ว่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ลืมกดเร่งตะกี้ ก็ตีธรรมดาไปเลยครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะติดเมื่อไหร่นะ จากที่ผมเคยลองมาคือมันติดยากเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ติดง่ายๆนะ ติดโคตรยาก เนี่ยตีไปเรื่อยๆ AGI ผม65นะครับ ASPD 168ประมาณนี้ก็ให้ทุกคนดูเลยครับว่ามันติดยากหรือเปล่า ตีไปเรื่อยๆ เนี่ยตีประมาณเนี้ย ความเร็วประมาณนี้ก็ยังไม่ติดเลยนะครับ ก็จะมาลองดูนะครับว่ามันเมื่อไหร่จะติด <laughs> เอาเร่งเป็นเวลาก็ได้นะ ตอนนี้28นาที ตีไปเรื่อยๆ หอกที่ใช้ตอนนี้คือเนี่ย เป็นหอกบวก5 Double Titan Halberd นะครับ ก็เป็น Halberd ใส่การ์ดวัว2ใบนะประมาณนี้ โอ้ยโดนแจมหมดเลย คนเยอะมากวันนี้ หมอเล่นเกมนี่คือยังไงเหรอครับ คือทำงานอาชีพหมอแล้วเล่นเกมใช่ครับ คุณฮีลาเบิร์ต ถูกต้องเลยตามนั้น <laughs> ใช่คือผมเป็นหมอจริงๆครับ แล้วก็ชอบเล่นเกมนั่นแหละ ก็เลยว่ามาทำช่องเล่นเกมกับเนี่ยกับเพื่อนๆคนดูอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือกำลังรีวิวหมวกปลาอยู่นะครับ ก็เนี่ยตีธรรมดาไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่ติดเลยนะ นานมากสำหรับสายหอกผมว่าไม่คุ้มเลยนะครับ สรุปคือไม่คุ้มอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มนะ เนี่ย ตีไปเรื่อยๆ คนแจมเยอะมาก สายตีไวน่าจะใช้คุ้มกว่า ใช่ใช่ใช่ ผมก็คิดว่าสายตีไวน่าจะใช้คุ้มกว่านะครับ พวกแอด BS แบบ BS อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็น Knight สายคลิก็ได้ ที่แบบมี two hand อ่ะ โอ้นี่ติดแล้ว ใช้เวลาไปประมาณ 5 นาที ซึ่ง 5 นาทีนี้ผมว่าอาจจะโชคดีด้วยซ้ำนะ <laughs> มาเดี๋ยวผมลองทิมให้ดูนะครับ ถ้า Knight สายหอกเนี่ยยอมเสียเวลา ตีธรรมดาไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยกลายเป็นว่าผมจะทิ่ม2ทีอ่ะ ไอออกตายนะครับคือก่อนหน้านี้จะทิ่มแค่ ก่อนหน้านี้คือถ้ายังไม่ติดธาตุน้ำอ่ะจะทิ่ม3ทีนะครับ เนี่ยจะทิ่ม2ที ซึ่งมันก็จะประหยัดเวลาได้เยอะหมายถึงว่ามันจะตีแรงขึ้นเยอะมากเลยอะ แต่ว่า process ก่อนที่มันจะติดอาวุธธาตุน้ำเนี่ยคือนานมากครับก็คือมันออกยากนั่นเอง เห็นเพื่อนในไลฟ์บอกว่าอะไรนะ ไปหาสคริปต์มาเขาโอกาสติด 0.5 ใช่ไหม 0.5% ป่ะครับ ใช่ปะ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยทีม2ทีตาย ประมาณนี้ก็คือจะเวอร์ขึ้น ลองถอดหมวกแล้วใส่ใหม่ดูครับหมอเผื่อหมวกช็อต สวัสดีครับเฮ้ยไม่ต้องเลยคุณซัน <laughs> ผมรู้นะถอดแล้วมันจะหายหรือเปล่าเนี่ย เราเชื่อ ถอดโชว์ปั๊บ เฮ้ยไม่หายว่ะ <laughs> ก็มันติดไปแล้วเนาะมันติดเคลือบน้ำไปแล้วสายตีไวยังติดยากเลยครับหมอตีประมาณ5นาทีได้ BS Speed 186 นี่อ่ะมีคนมายืนยันเพิ่มนะครับคนหนึ่ง <laughs> แล้วของผมเนี่ย SPD 166 เองครับ ถ้ามี AB จะเป็น 168 นะรู้สึกตะกี้เดี๋ยวเราไปเอา AB แป๊บนึงถ้าได้ AB นี่ SPD 168 ก็คือว่านานมากกว่าจะติด แล้วพอติดครั้งหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ได้20นาทีนะครับก็คือมันนาน ติดทีนึงอยู่20นาทีก็ลองไปชั่งกันเองว่าคุ้มหรือเปล่า ตีตั้ง5นาทีนะครับกว่าจะติด แล้วตะกี้ผมตีเนี่ยเกือบ10นาทีกว่าจะติดอ่ะ <laughs> skill เคลือบจะหลุดตอนถอดอาวุธ อันนี้รู้แล้วครับคุณสั่งเผื่อมีคนอยากรู้นะครับว่าถ้าเราใส่อาวุธดาบ2มือก่อนอ่ะ เราใช้ two hand อ่ะ ตีไปเรื่อยๆพอติดอาวุธธาตุน้ำมาเราเปลี่ยนเป็นหอกได้ไหม คือถ้าตอนนี้ผมมีอาวุธธาตุน้ำอยู่ใช่ปะแล้วเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นดาบ2มือนะ ปึ๊บ มันหายนะครับก็คือใช้ไม่ได้นะก็คือต้องถืออาวุธนั้นถือแล้วถือเลยนะครับอ่ะเปลี่ยนกลับมาหอกเหมือนเดิมเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบว่านานแค่ไหนกว่าจะติด ตีไปเลย เฮ้ยติดแล้วอันนี้ดวงดี อันนี้ดวงดีครับทุกคน <laughs> ผมว่าอันนี้ดวงดีนะเดี๋ยวลองให้อีกรอบเดี๋ยวผมลองให้อีกรอบนะเปลี่ยนดาบก่อนอ่ะแล้วกลับมาใช้หอกเหมือนเดิมครับ ลองดูว่านานไหมนะ ตีไปเลย ก็คือว่าถ้าใครอยากใช้หมวกปลาเนี่ย ยังไงสายตีไวก็เหมาะกว่าแน่นอนครับ แบบ BS อะไรอย่างเงี้ยแอด ไนท์คลิ ยังไงก็เหมาะกว่าเอ้ยโดนลุม เนี่ยผมต้อง PS 3ทีนะครับเห็นปะ คือถ้าไม่มีเคลือบน้ำผม PS 3ทีแต่ถ้าติดเคลือบน้ำอาจจะ PS แค่2ทีตายนะครับ ก็เนี่ยอัน1 2 3ยังไงก็3ทีครับ ก็ลองดูอะว่าเมื่อไหร่จะติดนะ น่าจะอีกสักพักแหละผมว่า เล่นอยู่เซิร์ฟ Renewal ครับ อะไรคือเซิร์ฟ Renewal อะคือคลาส3หรือเปล่าครับคุณซาน อ้าว BS ตาย เป็นกรรม เดี๋ยวผมก็อาจจะตายได้ <laughs> อ้าวเฮ้ยติดเคลือบน้ำตอนไหนวะ เฮ้ยอาวุธแตกเหรอ อาวุธผมหาย อ๋อโดนปลดอาวุธเหรอ ใช่ไหม ผมโดนปลดอาวุธใช่ปะอ๋อเข้าใจแล้ว skill เคลือบน้ำมีโอกาสสำเร็จ 70% ถ้าเลเวล1อ๋อถ้า skill ติดแต่ไม่สำเร็จอาวุธจะถูกปลดครับอ๋อโอเคโอเคอ่ะทุกคนมีความรู้ใหม่ <laughs> เฮ้ยนี่ติดแล้วเฮ้ยถือว่าเร็วเหมือนกันนะรอบนี้ก็คือว่าไอ้หมวกปลาเนี่ย อะไรนะมันจะได้เคลือบน้ำเลเวล1ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้เคลือบน้ำเลเวล1เนี่ยมันมีโอกาสติดประมาณ 70% ครับ แล้วถ้ามันไม่ติดอ่ะ มันจะถอดอาวุธเราประมาณนั้นแต่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่รับได้นะก็แค่โดนถอดอาวุธก็ใส่ใหม่เหมือนตะเกียที่ผมแบบอยู่ๆอาวุธโดนถอดอ่ะแบบงงๆนึกว่าโดน skill ถอดอาวุธก็เพื่อนๆก็ลองไปชั่งดูนะครับว่าแบบ ไออะไรนะว่ารู้สึกว่าใช้คุ้มไหมแต่สำหรับผมอะถ้า Nighthawk อะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่า ถ้าใช้ pierce อะก็คือ3ครั้งกับ2ครั้งเนี่ยมันต่างกันเยอะก็จริงแต่ว่าถ้ามีตี้อะครับก็ให้ pierce max เอาSP ก็เด้งทัน อย่างเงี้ย ก็ยังไงก็ทันนะครับเพราะกว่าจะ อันนั้นเฮ้ยจะตาย <laughs> ก็คือกว่า SP จะหมดนะมันตัวเราก็จะเด้งทันอยู่แล้วนะSP ก็เด้งทันอยู่แล้วครับโอเคก็ประมาณนี้นะมัน คือความ โอกาสติดอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ คือผมว่านะการตีก็ประมาณอยู่ที่ 5-15 นาทีนะครับถ้าเป็น Nighthawk นะอยู่ที่ดวงด้วยครับคือถ้าเรายิ่งตีเร็วอะโอกาสออกก็จะยิ่งมากขึ้นมาเดี๋ยวผมลองอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าผมจะลองใช้ skill pierce ดูนะเผื่อแบบมีคนสงสัยว่าเฮ้ยหมอแล้วถ้าใช้ skill มันจะติดไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งจิ้มใช้ skill จิ้มเรื่อยๆเลย แต่มันบอกคือการโจมตีกายภาพนะผมว่าน่าจะตีธรรมดาแหละ ไอ pierce นี้ไม่น่าติด เฮ้ยผมเพี้ยนมาสักพักหนึ่งแล้วครับทุกคน ก็ไม่มีทีท่าว่าจะติดสรุปให้เลยแล้วกันนะครับว่าไอ้หมวกปลาเนี่ย ก็ต้องตีธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าตีธรรมดาถ้าเป็น Knight สายหอกอย่างผมอย่างเงี้ย ก็จะดูเศร้าๆนิดนึงนะครับแล้วถ้าโดนไฮออกลุมคือไม่เหลือครับดูดิความเศร้า ของสายหอกที่ต้องตีธรรมดาผมสรุปก็คือว่าสำหรับผมนะถ้าเป็นความคิดผมคือ Knight หอกสำหรับผมคือว่าไม่คุ้มครับเพราะว่ากว่ามันจะติดก็นานโอกาสออกยากมากแต่ถ้าจะให้คุ้มเนี่ยก็เป็นสายตีไวยังไงผมฝากไลฟ์ใน Twitch ด้วยนะครับมีอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นะครับตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปยังไงก็ใครสนใจก็เข้ามาในลิงก์อยู่ใต้ description ได้เลยนะครับผม
แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉัน